สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไซก็อยู่เกาหลีครบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ คือตอนนี้เกาหลีอากาศแปรปรวนมากแล้วทุกคน เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ฝนตกนะคะ แล้วก็อยู่ดีๆก็หิมะตกนะ เดี๋ยววันไหนมีโอกาสได้ตื่นมาเจอหิมะนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายหิมะมาให้ดูเนาะ ตอนนี้ไซก็มาคาเฟ่ยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวกำลังจะไปลอตเต้มาร์ทกันจะไปซื้อของทำกับข้าวนะคะ วันนี้อยากกินกะเพราค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ก็จะซื้อแค่หมูแล้วก็ซื้อใบงานะคะ ไปทำกะเพรานั่นเอง แล้วก็เดินผ่านไปผ่านมาค่ะ เห็นมีมาร์ทเอเชียก็คือเป็นมาร์ทของคนจีนด้วยนะคะ แล้วก็มีของไทยด้วยนะ ทรายก็เลยเดินเข้ามาดูก็คือของครบมากเลยนะคะ เห็นแล้วอยากกินหมูกระทะเลยน้ำจิ้มหมูกระทะ โอเค แล้วก็เดินกลับบ้านกันค่ะ ของเต็มไม้เต็มมือบรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ตอนเย็นเด็กเขาก็จะมาเดินเล่นเล่นอะไรกันแถวนี้เนาะ โอเคค่ะ วัตถุดิบในการทำกะเพราของทรายนะคะ ที่อยู่เกาหลีก็คือทรายซื้อน้ำปรุงนะคะ ของเออหมี่ปรุงมาเนาะใน ติ๊กต็อก นะคะ แล้วก็ซื้อหมูมาแล้วก็ซื้อใบงามา คือทรายไม่จะไปซื้อใบกะเพรานะคะ เพราะว่าราคามันค่อนข้างแพงเนาะ ก็เลยซื้อเป็นใบงามา คือกลิ่นแล้วก็รสชาติก็คือเหมือนใบกะเพราเลยนะคะ เราก็ตัดหัวออกแล้วก็นำใบงาค่ะ เอ่อตัดครึ่งนึงแล้วก็มาตัดลงในกระทะนะคะ คือใส่แบบเน้นทำง่ายๆนะทุกคน แล้วก็คือรสชาติของหมี่ปรุงเนี่ย น้ำปรุงของน้ำกะเพราเนี่ยเขาค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ทรายชอบกินแบบน้ำกะเพราที่แบบมีน้ำไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเติมน้ำเปล่าเข้าไปค่ะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำงวดดี แล้วก็นำใบงาที่ทรายซื้อมาเตรียมมาล้างน้ำนะคะ แล้วก็ตัดขั้วแล้วก็ตัดลงในกระทะได้เลยค่ะทุกคน คือเรากินคนเดียวเนาะ คือโอปป้าเขาไม่ได้กินด้วยเนาะ เราก็แบบเน้นกินง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัดลงไปจ้า คือตัดแบบไม่ได้เน้นสวยทุกคน <laughs> แบบว่าเน้นกินคนเดียวเน้นเน้นอร่อยคนเดียวเนาะ คือไม่มีใครกินด้วยเนาะ แต่ถ้าเกิดโอป้ากินด้วยก็แบบเออจะประดิษฐ์ประดอยหน่อย เอออาหารไทยโชว์หน่อย โชว์อาหารไทยหน่อยอะไรอย่างงี้ โอเคค่ะ เราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ สำหรับทรายแล้วอะทรายชอบกินรสชาตินี้อยู่แล้วนะคะ ที่หมี่ปรุงอะเขาทำมาให้เป็นสำเร็จรูปแบบนี้เนาะ คือเราไม่ต้องใส่พริกเลย แต่บางคนอาจจะแบบเหมือนกับว่าซื้อพริกเติมเข้าไปใส่หน่อยให้แบบมันมีสีสันหน่อยก็ได้นะคะ แต่ในซองเนี่ยจะมีรสชาติเค็มนะคะ หวานนะคะ อยู่แล้วเนาะ เผ็ดอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่อะไรมากเลย แต่ถ้าเกิดเออบางคนอาจจะชอบหวานก็สามารถเติมน้ำตาลเข้าไปได้นะคะ โอเค ตอนนี้มันงวดแล้วเห็นไหม พร้อมกินจ้าไปจ้าลุย